สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูตั๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมงวิทยาการคำนวณ ป สี่ ค่ะ หัวข้อในวันนี้ที่คุณครูตั๊กจะมาสอนก็คือ การค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตค่ะ การค้นหาข้อมูลคืออะไรคะ เด็กๆรู้ไหมคะ หรือว่าเคยสืบค้นข้อมูลไหมคะ เวลาที่เราต้องการที่จะมีความรู้ในเรื่องใดๆ เราก็จะต้องมาค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ โดยเราจะต้องค้นหาจากคำสำคัญ หรือคำที่เราต้องการที่จะค้น คำสำคัญนั้นนะคะ จะต้องมีความกระชับ ชัดเจน แล้วก็ครอบคลุมใจความสำคัญที่เราต้องการสืบค้นทั้งหมดเลยค่ะ โดยเราจะใช้เครื่องมือในการค้นหานะคะ ข้อมูลที่ได้เหรอคะ ก็จะมาในรูปแบบของข้อความ รูปภาพ หรือวิดีโออื่นๆนะคะ ซึ่งในการค้นหาเนี่ย เราก็จะต้องมีการพิจารณาข้อมูลด้วยนะคะว่าผลการค้นหาที่ได้มีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือหรือไม่ ก่อนที่เราจะนำไปใช้หรือนำไปเผยแพร่ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาบอกรูปแบบการค้นหาข้อมูลความรู้นะคะ ว่ามีกี่รูปแบบอะไรบ้าง ไปดูรูปแบบที่หนึ่งค่ะ รูปแบบที่หนึ่งคือการค้นหาในรูปแบบของ Index Directory ค่ะ การค้นหาแบบนี้คืออะไร ก็คือการค้นหาโดยคลิกเลือกข้อมูลที่ต้องการที่จะดูในเว็บเบราว์เซอร์เลยค่ะ จากนั้นนะคะ หน้าจอก็จะแสดงรายละเอียดออกมาเป็นหัวข้อปลีกย่อยให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ รูปแบบที่สองค่ะ เรียกว่าการค้นหาในรูปแบบของ Search Engine ค่ะ Search Engine คืออะไร ก็คือค้นหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์ โดยใช้ซอฟต์แวร์ค้นหานั่นเอง ลักษณะของ Search Engine ก็คือเราจะต้องพิมพ์คำที่ต้องการที่จะค้นเข้าไปนะคะ หรือ keyword จากนั้นนะคะ เราก็จะคลิก Search Engine ซึ่ง Search Engine นี้นะคะ จะแสดงข้อมูลเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคำสำคัญที่เราสืบค้นค่ะ มาดูนะคะว่าการใช้งานเว็บ Search Engine เนี่ยใช้ยังไงบ้าง อันดับแรกเรามารู้ความหมายของเว็บ Search Engine ก่อนค่ะ เว็บ Search Engine คืออะไร ก็คือซอฟต์แวร์ คือโปรแกรม หรือคือเว็บไซต์ที่เราทำหน้าที่นะคะ ในการค้นหาข้อมูล เช่นค้นหาข้อมูลรูปภาพ ค้นหาข้อความ ค้นหาคลิปวิดีโอ ซึ่งการค้นหาข้อมูลนะคะ จำเป็นที่ที่จะต้องใช้คำค้นหรือ keyword มาค้นด้วยนะคะ มาดูค่ะ การใช้งานเว็บ Search Engine มีขั้นตอนดังนี้ก็คือ หนึ่ง เราจะเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะ เว็บเบราว์เซอร์นี้นะคะ ใช้เป็น ตัว Chrome นะคะ ป้อนเข้าไปค่ะว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ที่ช่อง ยู อาร์ แอล ด้านบนนะคะ หรือช่องที่อยู่เว็บด้านบน แล้วก็กด Enter จะปรากฏหน้าต่างเว็บ Search Engine ขึ้นมาก็คือ Google นะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สอง หลังจากที่เข้ามาที่หน้าเว็บ Search Engine Google แล้วนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยป้อนคำค้นลงไปได้เลยนะคะ เช่น ต้องการจะสืบค้นคำว่าอาการของโรคโควิด เด็กๆก็พิมพ์คำค้นเข้าไปเลย อาการของโรคโควิดนะคะ พิมพ์เข้าไปที่ช่องตรงกลางหน้าจอเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกค้นหาด้วย Google หรือกดแป้น Enter ก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้ กดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สาม เรายังจะสามารถกำหนดคำค้นของเราให้ชัดเจนได้ด้วย หรือเจาะจงประเภทลงไปได้ด้วยว่าเราต้องการไฟล์ประเภทใด นามสกุลใดนะคะ เช่น ต้องการเฉพาะ ไฟล์การนำเสนอ ก็คือนามสกุล พี พี ที ใช่ไหมคะ เราก็กำหนดได้เลยว่าไฟล์ type แล้วก็โคลอนนะคะ พี พี ที แล้วก็อาการของโรคโควิด แบบนี้ก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ การค้นหาข้อมูลจากเว็บ Google แล้วนะคะ ยังจะสามารถระบุรายละเอียดอื่นๆ เพื่อเจาะจงการค้นหาได้ดังนี้ไปดูกันเลยค่ะ เราสามารถค้นหาแบบระบุช่วงเวลาได้ด้วยนะคะ คือเราจะสามารถกำหนดได้ด้วยว่าเราจะค้นหาตอนตอนไหนเมื่อไหร่นะคะ ผ่านมาแล้วกี่วัน ผ่านมาแล้วกี่สัปดาห์ หรือว่าผ่านมาแล้วกี่เดือนนะคะ โดยกำหนดคำค้นที่ต้องการ แล้วก็ไปคลิกที่เครื่องมือ และเลือกช่วงเวลาของข้อมูลที่เราต้องการนะคะ ค้นหาแบบที่สองคือ ค้นหาแบบ รูปภาพแบบเจาะจงสีนะคะ ให้ตรงกับความต้องการนะคะ เราสามารถระบุได้ว่าเราอยากได้ภาพสี ภาพขาวดำ ภาพโปร่งใส หรือภาพเจาะจงสี นะคะ ก็จะมีเฉดสีให้เลือกทั้งหมด สิบสอง สีเลยนะคะ ต่อไปเป็นการค้นแบบ รูปภาพแบบเจาะจงประเภทของรูปภาพนะคะว่าจะเอาใบหน้า จะเป็นภาพถ่ายหรือจะเป็นรูปคลิปอาร์ตภาพวาดลายเส้นหรือเป็นแอนิเมชันนะคะอันนี้เราก็เลือกได้นะคะว่าอยากได้ค้นรูปภาพแบบเจาะจงประเภทแบบใดนะคะ ต่อไปเป็นการค้นหารูปตามขนาดที่เราต้องการนะคะว่าอยากได้ ทุกขนาดเลยก็คือขนาดใดก็ได้หรือขนาดใหญ่กลาง ขนาด ไอคอนนะคะเราก็เลือกได้นะคะมีมีช่องให้เลือก ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการค้นหารูป เพื่อป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะตรงนี้เราสามารถดู ได้ด้วยว่ากำหนดคำค้นนะคะคลิกที่เครื่องมือแล้วก็เลือกสิทธิ์ในการใช้งานจะปรากฏข้อมูลก็คือเป็นภาพในกลุ่มที่ไม่สามารถนำไปใช้ได้ต้องขออนุญาตก่อน หรือเป็นภาพที่นำไปใช้ได้สามารถแก้ไขภาพได้นะคะและและสามารถนำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้ หรือสามนะคะเป็นภาพที่นำไปใช้ได้แต่ว่าห้ามแก้ไขภาพเด็ดขาดนะคะ และสามารถนำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้ สี่ คือนำภาพไปใช้ได้และสามารถแก้ไขภาพได้แต่ห้ามนำไปใช้เชิงพาณิชย์นะคะและสุดท้ายก็คือ นำภาพไปใช้ได้ ห้ามแก้ไขภาพ และห้ามนำไปใช้เชิงพาณิชย์นะคะก็จะมีลักษณะการ กำหนดสิทธิของการเลือกใช้รูปภาพอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่เราจะเอาไปใช้เชิงพาณิชย์ก็คือเชิงธุรกิจแบบเนี้ยเราก็ต้องดูด้วยว่ารูปภาพนั้นเนี่ยเขาอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ครูตั๊กนำมาฝากนะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัดนะคะให้เด็กๆได้ตอบคำถามใส่ลงไปในสมุดนะคะ แบบฝึกหัดสองข้อเท่านั้นนะคะโดยให้เด็กๆเนี่ยบอกรูปแบบการค้นหาข้อมูลต่อไปนี้ว่ามีลักษณะยังไงบ้างนะคะคุณครูตั๊กได้บอกไว้เมื่อต้นคลิปนะคะมีทั้งการค้นหาในรูปแบบของ Index Directory นะคะและการค้นหาในรูปแบบของ Search Engine นะคะ แล้วครูตั๊กก็ยังได้ยกตัวอย่างการค้นหา ของวิธีการแบบเว็บ Search Engine ไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเนื้อหาก็จะอยู่ในเรื่องของการค้นหาข้อมูลนะคะในอินเทอร์เน็ต หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้แล้วก็นำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูตั๊กก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามคุณครูตั๊กนะคะ แล้วเรามาพบกันในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้คุณครูตั๊กขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย